เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็มาพบกันนะครับเช่นเดิมกับเจาะลึกฮานอยธรรมดาฮานอยดานะครับ โดยคลิปนี้เราได้สูตรใหม่มายกชุดเลยครับ วันนี้ยกชุดเลยเพราะเมื่อวานนี้เราเข้ามาแต่ฮานอย วี พี นะครับเมื่อวานนี้ผมมีวางแนวไว้เข้ามาฮานอย วี พี ก็ โอเคครับสูตรเด่นประจำวัน เลขโชคประจำวันอาทิตย์เข้ามาสามตัวบนสองฮานอยเลยครับฮานอยพิเศษ แล้วก็ฮานอย ธรรมดาเข้ามาครับเลขเด่นประจำวัน แต่เราใช้วินร้อยสูตรนะเลยไม่เข้าหลุดหลุดครับ เพียงแต่ฮานอย วี พี วินร้อยสูตรเข้ามานี่ครับออกเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดหก นี่นะครับเจ็ดเก้าเก้ามีเจ็ดมีเก้าเรียบร้อยครับ เจ็ดเก้าอยู่นี่ครับแล้วก็วิ่งเจ็ด โอเคเข้ามาครับสามตัวบน เรียบร้อยของฮานอย วี พี อันนี้แนวทางของฮานอย วี พี เหมือนกันแต่เป็นสองตัวล่างนะครับเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดหกนะครับมีเจ็ดมีหก นะตัวเลขวินร้อยสูตรเราเข้า แล้วก็เลขหกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามาอย่างนี้แล้วสองตัวล่างไม่มีปัญหาครับ เจ็ดหก หกเจ็ดเนี่ยทางมุมซ้ายมือก็เข้าสองตัวล่างทางนอย วี พี ส่วนสามตัวบนน่าเสียดายจริงๆครับถ้าเราใช้สูตรในกำลังวันที่เราเข้ามานี่ครับตัวนี้ผมเขียนไว้ด้านล่างสูตรกำลังวันนะครับ อ ของเลขโชคประจำวันอาทิตย์เปิดดูได้นะครับผมลงคลิปไปหมดเรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นช่อง ดี ที บี ก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปในไลน์กลุ่มก็ได้นะ KTV Channel ก็จะมีเลขกำลังวันทั้งเจ็ดวัน วางไว้ให้จากแผ่นเขียวตัวนั้นก็ใช้ได้ครับเข้าดีเหมือนกันเข้าดีเหมือนกัน วันก่อนหน้านั้นก็เข้าเป็นอาทิตย์นะครับติดต่อกันมายังยังไม่หลุดเลย เมื่อเมื่อวันนี้ วันนี้ตอนนี้กล่าววันนี้วันที่สิบนะครับพรุ่งนี้ที่สิบเอ็ดผมอัดคลิปล่วงหน้าตอนช่วงเย็น ก็วันที่สิบในวันนี้ก็เข้ามาสองตัวสามตัวบน นะสองฮานอยไป โอเคครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับสลับกันไปสลับกันมาแต่ก็ยังว่าสามารถเติมเต็มได้ครับขึ้นอยู่กับบางครั้งเราจะเลือกใช้ได้ถูกต้องไหม นะครับก็ขึ้นอยู่กับโชคของแต่ละบุคคลนะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะส่วนบุคคลที่เขาบอกโชคแต่ละบุคคลผมก็จะพยายามเตรียมข้อมูลให้ได้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ โอเคครับเรามาดูฟ้าประทานพรสูตรใหม่นะสิบเอ็ดพฤษภาคมพรุ่งนี้ วันจันทร์เลยวิ่งล่าง เราใช้สถิติเจ็ดงวดครับเจ็ดงวด ยังไม่ได้ดาวเลยลองดูครับเริ่มจากวันที่สามพฤษภาคม ใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยสองครั้งผลรวมไปบวกสามกับหกคงที่ โอเคครับงวดแรกเจ็ด สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด เดินหน้าสามเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งเป็นหกได้เจ็ด ได้ตัวเลขวิ่งดีๆนะครับแล้วก็ไปคัดเฟ้นหาตัวเด่นๆตัวหลักๆตัวเน้นๆจากสูตรสองตัวล่างนะโอเคครับ งวดต่อมาครับเราจะได้เป็นเลขหกบวกสองเป็นแปดบวกสองเป็นสิบ เดินหน้าสามเป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกหกเป็นเก้า สามกับเก้าแล้วครับออกอะไรครับ อ๋ออันนี้ออกหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเข้าสองตัวล่างขอโทษครับยังไม่ได้เฉลย งวดต่อมาครับสามเก้า สองเก้าครับเก้าเข้าตำแหน่งหน่วยล่างวันที่ห้าพฤษภาคม อ่าต่อเนื่องไปเลยครับเจ็ด สองเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดเดินหน้าสามเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเป็นสิบใช้เลขศูนย์ สาม หก หก สี่ ห้า สี่เข้าตำแหน่งสิบล่าง ผ่านไป ต่อไปสามบวกหกเป็นเก้าบวกหกเป็นสิบห้า เดินหน้าสาม สิบแปดได้เลขแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ วันนี้ออกสาม แปด สอง สี่ สี่ครับสี่เข้ามาตำแหน่งสองตัวล่าง ต่อมาครับเราจะได้เป็นสาม แปดบวกสองบวกสองเป็นสิบสอง เดินหน้าสามเป็นสิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นห้าบวกหกเป็นหนึ่ง สิบเอ็ด ออกสอง สี่ หนึ่งครับหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งเข้ามาในตำแหน่งสิบล่างโอเคครับห้างวดผ่านไป ทีนี้เราก็มาดูครับสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเลขหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าได้เลขห้า เก้ากับห้าออกอะไรครับออกเก้าแปด เก้าเข้ามาตำแหน่งสิบล่าง สิบล่างเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ครับเราจะได้เป็นเลขอะไรครับ เจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์เป็นเลขเจ็ดเดินหน้าสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก ศูนย์กับหกเมื่อ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับออกศูนย์ห้า เจ็ด หก ห้า ศูนย์ ห้า หกก็ยังคงอยู่นะครับหกกับเจ็ดนี่เข้าดีนะมันเลขหกนี่เข้ามาเกือบเกือบครบเลย นะถ้าหาหน่วยพิเศษเลขหกก็มี นะ หาหน่วย วี พี เลขหกก็มีหกมาอีกแล้วครับหกกับเจ็ดเนี่ย โอเคนะครับแล้วก็เป็นเลขหกนะครับเข้ามา ออกขอโทษครับเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์เลขหกเข้ามาสิบบนศูนย์เข้ามาสิบล่างโอเคครับถูกต้องเจ็ดงวดเรียบร้อย ก่อนที่เราจะคำนวณงวดวันพรุ่งนี้สิบเอ็ดพฤษภาคมครับมาดูครับหนึ่ง เจ็ดเข้าสองตัวล่าง เก้าเข้าหน่วยล่างสี่เข้าสิบล่างสี่เข้าสองตัวล่างหนึ่งเข้าสิบล่างเก้าเข้าสิบล่างแล้ว เมื่อเย็นที่ผ่านมาเลขศูนย์ก็เข้าตำแหน่งสิบล่างเรียบร้อยครับ สูตรนี้ฟ้าประทานพรสูตรใหม่ มาลุ้นกัน หลักสิบหลักหน่วยสองครั้งหกบวกห้า สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก เดินหน้าสาม สิบเก้าได้เลขเก้า เก้าบวกไปหกเป็นสิบห้าได้เลขห้า เก้ากับห้าครับ ใครชอบอาจจะเก้าห้าห้าเก้าเลยก็ได้นะครับห้าเก้า เก้าห้าเอาสองชุดไปเลย แค่นั้น เน้นๆ หรือไม่ก็จะไปจับคู่ไปตัวเป็นคัดเฟ้นนะกลับไปสูตรสองตัวล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะลงให้ ตอนคืนนี้เอาวิ่งล่างฟ้าประทานพรสูตรใหม่ไปก่อน โอเคครับวันนี้ก็ขอหนึ่งแชร์ครับรบกวนนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ ขอให้ท่านเฮงๆนอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ